มีมหาปริสวิตกแปดประการเป็นพื้นฐาน ท่านเห็นเลยว่าคุณธรรมเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นธรรมของผู้มักน้อยเป็นธรรมของผู้สันโดษเป็นธรรมของผู้ ไม่คลุกคลีเป็นธรรมของผู้ปรารภความเพียรผู้มีสติตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่น เป็นธรรมของผู้มีปัญญาเป็นธรรมของผู้ยินดีในพระนิพพาน อันนั้นเป็นผู้ที่แสวงหาพระนิพพาน และท่านยังมีธรรมเป็นโยนิโสเป็นมูลอีกเก้า โยนิโสเป็นเหตุให้เกิดปราโมทย์ปราโมทย์ทำให้เกิดปีติปีติทำให้เกิดปัสสัทธิปัสสัทธิทำให้เกิด สุขสุขทำให้เกิดสมาธิสมาธิเป็นเหตุให้เกิดยะถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาและวิราคะ แล้วก็ยังมีธรรมหมวดสิบอีกก็คือบารมีสิบเนี่ยนะเพราะท่านมีอัธยาศัยในบารมีสิบอัธยาศัยในทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาและอุเบกขา นี่ท่านยังมีบุญญกิริยาวัตถุอีกสิบประการเนี่ยนะปฏิบัติในบุญญกิริยาวัตถุสิบทานศีล ภาวนาอปจยนามัยอปจยมัย วยาวัจมัยปฏิทานมัยปัตตานุโมทนามัยธรรมเทศนามัยธรรมสวนะมัย แล้วก็สุดท้ายทิฏฐุชุกกรรมเนี่ยนะ แล้วก็ยังมีบารมีเหล่านี้มาแบ่งเป็นสามสิบเขาเรียกว่าบารมีสิบอุปปารมีสิบแล้วก็ ปรมัตถปารมีสิบพื้นฐานมหาบริจาคอีกห้าประการนะนะ ทั้งหมดเหล่านั้นเป็นเครื่องบ่มโพธิญาณตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยอันนี้ก็เป็นหัวข้อแต่ว่าลงในรายละเอียดแล้วไม่มีจบมีสิ้น แม้กระทั่งข้อความที่มีในจริยาปิฎกมีใน ชาดกเรื่องที่ยกมาเล่าให้ฟังก็เหมือนกับ น้ำแก้วเดียวในห้วงน้ำทะเลว่างั้นนะเอามาเล่าให้ฟังแค่น้ำแก้วเดียวในในบรรดาน้ำทะเลทั้งหมดเล่าให้ฟังแค่ส่วนน้อย นิดหน่อยเท่านั้นแหละเนี่ยนะที่ไม่เล่ามากกว่า มันก็สั่งสมไปตลอดสี่อสงไขยแสนกัปนั่นแหละจนได้เป็นชาติสุดท้ายเป็นชาติมนุษย์เป็นพระเวสสันดรเกิดเป็นเสตุเกตเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นอาจารย์ของเราอาจารย์ของเรานี่ไม่ใช่ท่านเรียนธรรมดานะกว่าจะได้เป็นอาจารย์เราเนี่ยนะ ขนาดนั้นเราก็ยังหันบ่ายพักอะไรนะแปรพักเรื่อย หันหน้าแงนหน้าดูคนอื่นทั่วไปหมดเลย นะก็ยังไงยังไงก็อย่านะได้อาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์ร่ำเรียนมาตั้งนานตั้งเสียสงไขยก็จะได้จบขนาดเนี้ยนะ ไม่เชื่อท่านไม่รู้จะไปเชื่อใคร อันนั้นรู้แล้วว่ากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ยากเย็นแสนเข็ญ นี่ถ้าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าฟังดูแล้วโอ้ยใจถอดเลยเอาเอาพระเจกได้เหมือนกันเนี่ยนะ เอาถ้าจะเป็นพระปัจเจกนะถามว่าการตั้งความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าควรนานเท่าไหร่ ตอบว่าการตั้งความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ควรนานถึงสองอสงไขยและเศษแสนกัป ต่ำกว่านั้นไม่สมควร ไม่ไม่ใช่ว่าสองอสงไขยแสนกัปแล้วบรรลุเพะเลยไม่ใช่นะ หมายคำว่าในระหว่างนี้แต่ไม่เกินสามอสงไขย เนี่ยภายนี่ไอ้เจ็ดอสงไขยนี่ไม่แน่นะก็ดูแล้วกัน แล้วแต่ถ้าไปทำพลาดมัวแต่ไป ทำทะเลาะกับพระพุทธเจ้าอยู่แบบพระเทวทัตนี่ก็นานหน่อยอย่างเงี้ยนะพระเทวทัตนี่ท่านสั่งสมบุญมาแล้วสองอสงไขยแสนกัปนะ นะเพียงแต่ว่าแหมมาจิตตั้งจิตไว้ผิดเป็นคู่เวรกับพระพุทธเจ้าเลยดึงเกมให้มันช้าลงไปเรื่อย เนี่ยนะ เรียกว่าเกือบจะบรรลุอยู่แล้วเนี่ยนะแต่ดีไปคบพระพุทธไปเป็นศัตรูกับบัณฑิตก็เลยได้ดีเลย ถ้าไปเป็นศัตรูกับคนอื่นนี่จบอีก พึงทราบเหตุในการตั้งความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าโดยนัยยะที่กล่าวแล้วบทก่อน คือผู้ใดปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องใช้เวลาประมาณเท่านี้คือ ไม่ต่ำกว่าสองอสงไขยแสนกัป แต่ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่ามัน ไม่เกินนะเกินอาจจะเกินเป็น หนึ่งอสงไขย ล้านกัปหรือว่าหมื่นล้านกัปแสนล้านกัปอะไรก็ว่ากันไปนะนะ ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพระปัจเจกต้องปรารถนาสมบัติห้าประการก่อน ในการตั้งความปรารถนาจึงจะสำเร็จเรียกว่า นับหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ นับหนึ่งต่อเมื่อสร้างสมบัติห้าประการให้ตัวเองได้สำเร็จจึงจะเริ่มนับหนึ่งหนึ่งต้องเป็นมนุษย์ สองต้องเป็นผู้ชาย สามเห็นพระอรหันต์คือผู้ปราศจากอาสวะสี่มีอธิการทำบุญพุทธบูชา หรือสังฆบูชาอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็มีฉันทะในการตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอไปแต่ผู้เดียวดุจนอแรดว่างั้น เบื่อเหลือเกินพรรคพวกว่างั้น ทะเลาะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง บอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังไปคนเดียวก็ได้เห็นต้องพาใครไปเลยนะ ไปคนเดียวก็ได้ว่างั้น ก็เลยเป็นพวกเดียวดายเลยนี่เอ้าไม่เดียวดายนะว่างั้น ถามว่าการปรารถนาเป็นพระสาวกทั้งหลายควรนานเท่าไหร่โอ้ยนานเหลือเกินทั้งสองอสงไขยใจถอดแล้วเอาเป็นสาวกก็ได้ สาวกก็มีหลายกลุ่มนะ สาวกอะไรสูงสุดอัครสาวก มหาสาวกหรืออสีติสาวกแล้วก็ปกติสาวก สาวกปกติเนี่ยนะ ไล่ไปไล่มาเนี่ยนะดูท่าจะเหลืออะไรกันไม่รู้ คล้ายๆว่าไปไปที่ที่ที่ตลาดใช่ไหมไปเห็นนะดูอู้อันนี้น่าสนใจมากไปเห็นราคาวับใจถอดเลยนะอันนี้อีกแล้วก็ลดลดลดไปเรื่อยก็เลยได้ไม้จิ้มฟันมาอันเดียว นี่มาดูว่าการตั้งความปรารถนาเป็นพระอัครสาวกทั้งสองคือเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยนะ ควรจะต้องใช้เวลานานหนึ่งอสงไขยแสนกัป อย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี เมื่อหนึ่งอสงไขยแสนกัปที่แล้ว ส่วนการปรารถนาเช่นพระอสีติ อสีติแปลว่าแปดสิบอสีติมหาสาวกสาวกผู้ใหญ่ สมัยพุทธกาลเนี่ย แปดสิบท่านแปดสิบท่านนั้น ควรนานอย่างต่ำก็แสนกัป แม้แต่ปรารถนาเป็นแม่พระพุทธเจ้าเป็นพ่อพระพุทธเจ้าเป็นพุทธอุปถากพระพุทธเจ้าหรือเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า ก็ต้องแสนกัปเหมือนกันต่ำกว่านั้นไม่สมควร นะกว่าจะได้เป็นอย่างพระราหุลเนี่ยก็แสนกัปนะจะได้เป็นแบบพระราหุลได้ นะหรือจะเป็นแบบพระอานนท์ก็ต้องแสนกัปจะเป็นพระเจ้าสุทโธทนะก็แสนกัปไปเป็นพระนางมหามายาก็แสนกัปเนี่ยนะต่ำกว่านั้นไม่สมควร เพราะรายชื่อที่พบในพระไตรปิฎกคือท่านอย่างน้อยท่านแสนกัปมาทั้งนั้นแหละ นะนะอย่างนางวิสาขาเป็นต้นแสนกัปทั้งนั้นแหละ ของเราเนี่ยไม่เพิ่งคิดได้สองวันเนี่ยนะจะขอเอาแบบท่านเหล่านั้นนะนะ โอ้ยสนใจพิเศษแบบพระพาหิยะนะท่านบอกให้มันง่ายๆหน่อยไม่ได้หรือเขาว่างั้น โอ้ยขอแต่แบบง่ายๆแสดงว่าเกิดมาในสมัยกดรีโมทคอนโทรลมานานนะก็ได้เคยได้อะไรแต่กดปุ่มหมดมาศึกษาธรรมะกดปุ่มได้ไหม ปุ่มไหนล่ะปุ่มเหงือกหรือปุ่มอะไรนะ โอ้ทางธรรมะนี่เขาเรียกปุ่มไงเสียงนี่เกิดจากฐานกรนะโยมไทย ถ้ามีฐานกรของเสียงแล้วแต่ปุ่มไหนออกเสียงอะไรมันจะออกเป็นตามเสียงนั้นนะ ทีนี้ถ้าเป็นสาวกนะสาวกอภินิหาร จะต้องตั้งความปรารถนาให้ได้สองอย่างก่อนคือหนึ่งมีอธิการทำบุญอย่างยิ่งแล้วก็ปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่ที่จะเป็นพระสาวกถ้ามีองค์ประกอบสองประการนี้ก็ สำเร็จ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเขาจะตั้งความปรารถนาอย่างนี้แทบเท้าพระพุทธเจ้า คือการที่พระพุทธเจ้าแต่งตั้งเขาเรียกว่าเอตทัคคะสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ พอพระองค์แต่งตั้งแสดงว่ามีคนหนึ่งคนที่อยู่บริเวณนั้นน่ะอยากฟัง พอได้ฟังปั๊บจะได้ตั้งความปรารถนา อยากเป็นแบบนั้นบ้างพระองค์ก็พยากรณ์เมื่อพระองค์พยากรณ์ก็มีคนที่มาทำบุญและตั้งความปรารถนา แบบนั้นเนี่ยนะแต่ทั่วไปในพระไตรปิฎกไม่ค่อยจะเล่าให้ฟัง ทำไม คือหมายความว่าก็เรือลำใหญ่ที่เรียกว่ากวักมือเรียกกันให้ขึ้นเรืออยู่แล้วแล้วก็บอกว่ามันมีอีกลำข้างหน้าอีก โอ้อีกไม่รู้กี่หมื่นล้านปีจะมีอีกลำหนึ่งนะบอกก็รอทำไม ก็ลำนี้เขาก็ ที่นั่งกับว่างเต็มไปหมดทำไมไม่ไปเลยกันนั้นนะ พันในพระไตรปิฎกจึงจะไม่ค่อยชมเชยผู้ที่จะตรัสรู้ต่อไปใน อนาคตเนี่ยนะเพราะว่าท่านเหล่านี้เป็นสวะ ก็เหมือนกับว่า ศิษย์ของพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ชื่นชมพระพุทธเจ้าองค์นั้นชื่นชมสาวกของพระพุทธเจ้าองค์นั้น ท่านจะท่านก็จะไม่ใช่ว่าท่านไม่ศรัทธาในสาวกองค์ต่อๆไปแต่ว่า มันอีกนานอ่ะที่เห็นเห็นอยู่ทำไมไม่ยกย่องอ่ะนะ เหมือนกับว่าองค์มหากษัตริย์มีอยู่ ทำไมไปยกย่องว่าที่อีกไม่อีกนานกว่าจะได้เป็นเนี่ยนะทำไมต้องไปคอยยกย่องกลุ่มว่าที่อีกไม่รู้กี่นานเท่าไหร่ ใช่ไหมอย่างก็แบบข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่มีแล้วทำไมต้องไปนับถือเด็กที่กำลังเบเบาะ แต่ว่าอนาคตระยะยาวได้เป็นแน่แต่ว่าทำไมมัวไปนับถือเบเบาะอยู่ขนาดนั้น มันก็เลยชมคนที่สมควรชมไม่ดีกว่าหรือเนี่ยนะท่านเหล่านั้นก็เลยไม่ค่อยพูดถึงคนที่จะตรัสรู้ต่อไปใน อนาคตเนี่ยนะแล้วก็มัวอะไรนะ จะมัวรอทำไมนั่นแหละ พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์นี้ทรงบำเพ็ญพระบารมีตลอดกาลตามประเภทที่กล่าวแล้วเนี่ยนะก็ อย่างที่ว่าอบรมธรรมะหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามสิบ จนกว่า ระยะเวลาสี่อสงไขยแสนกัปจึงได้ตรัสรู้เนี่ยนะนับตั้งแต่วัน วันวันไหนวันได้รับพุทธพยากรณ์ ที่นี้ชาติสุดท้ายเมื่อจะอุบัติในโลกที่เราเรียกว่าอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนเนี่ยนะ คำนี้เมื่อพระองค์อุบัติขึ้นในโลก พระองค์ก็จะอุบัติในตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์ นะไม่เกินสองตระกูลนี้ ถ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าสามตระกูล คือตระกูลกษัตริย์ตระกูลพราหมณ์หรือตระกูลคฤหบดีคำว่าคฤหบดีนั้นไล่ตั้งแต่ชาวนาขึ้นไปเรียกคฤหบดีหมด นั่นนะแม้กระทั่งชาวนาชาวสวนเนี่ยนะที่ที่เป็นเสรีชนอิสระชนเนี่ยนะเรียกคฤหบดีหมดเนี่ยนะ ส่วนอัครสาวกทั้งหลายเกิดในสองตระกูลเท่านั้นคือกษัตริย์และพราหมณ์ เหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็คือสองตระกูลนี้ พระพุทธเจ้าทั้งปวง ย่อมไม่ทรงอุบัติในกัปกำลังเสื่อมย่อมทรงอุบัติใน กัปที่กำลังเจริญเนี่ยนะหมายความว่า เป็นกัปที่เจริญอย่างเดียวจึงจะมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไม่พบพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติในการ ในยุคที่มีพระพุทธเจ้าหมายความว่าในกัปใดที่มีพระพุทธเจ้ากัปนั้นเนี่ยมีพระปัจเจกพุทธเจ้าแน่นอน แต่บางกัปที่ไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างเช่นเมื่อสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วเนี่ยนะเมื่อสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้า แต่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยนะ กัปนั้นแหละที่พระอุบาลีเนี่ยไป ไปทะเลาะกับพระปัจเจกตัวเองก็เลยได้เป็นทาส ต่อไปว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้เองด้วยสอนคนอื่นให้รู้ด้วยเนี่ยนะ ตรัสรู้อริยสัจด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนให้ผู้อื่นตรัสรู้อริยสัจด้วยพระองค์กำหนดรู้ทุกข์ด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนให้ผู้อื่น กำหนดรู้ทุกข์ด้วยพระองค์ละสมุทัยด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนให้ผู้อื่นละ สมุทัยด้วยพระองค์ตรัสรู้นิโรธด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนผู้อื่นตรัสรู้นิโรธด้วยพระองค์ เจริญมรรคด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนให้ผู้อื่นเจริญอริยมรรคด้วย นะเจริญไตรสิกขาด้วยพระองค์เองแล้วก็สอนให้ผู้อื่นเจริญไตรสิกขาด้วยเนี่ยนะ ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้อริยสัจเองแต่ไม่อาจสอนให้คนอื่นรู้ คือท่านแทงตลอดอรรถรสเท่านั้นไม่แทงตลอดธรรมรส คือหมายความว่ารู้แต่ อัตถะมุ่งใจความของอริยสัจรู้แต่ไม่สามารถ เอามาพูดได้บางคนบอกท่านน่าจะพูดได้รู้แล้วต้องพูดได้สิ เอาฟังธรรมจบทำไมไม่เอาไปเทศนะ ก็น่าจะพูดได้ใช่ไหมก็นั่งฟังอยู่นี่ก็ฟังภาษาเดียวกันนะฟังจบก็น่าจะเอาไปเล่ากันต่อใช่ไหม ว่าอู้บจ้างว่างั้น ทำไมจะพูดไม่ได้พูดได้สิเป็นเป็นภาษาไทยว่างั้นเขามีโยมคนหนึ่งเขาบอกว่าเออเนี่ยก็เป็นเป็นฝรั่งฟังธรรมนะฝรั่งกับแม่บ้านเขาไปแม่บ้านคนไทย สามีเป็นฝรั่งก็ไปฟังพระเทศน์ก็บอกแม่บ้านก็เธอแปลให้ฟังหน่อยสิ บอกฉันแปลไม่ได้เอ๊ะก็เห็นพูดง่ายๆเนี่ยก็ไม่เห็นจะแปลยากอะไรก็แปลให้ฟังหน่อยก็แล้วกันอย่างนั้น บอกทำไมคุณไม่เรียนภาษาไทยบอก เรียนแต่ว่าแต่ว่าคนที่สอนต้องไม่ใช่คุณ บอกขอเรียนภาษาไทยอ่ะแต่ว่าต้องคนคนที่เป็นอาจารย์ต้องไม่ใช่ภริยาเขาว่างั้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นภริยาถ้าไปสั่งสอนสามีมากเขาไม่ค่อยฟังง่ายๆหรอก พูดหาจังหวะหาโอกาสให้ดีเนี่ยนะไม่งั้นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะสามีบอกคนที่สอนยากที่สุดก็คือภริยาภริยาก็สอนยากที่สุดก็คือสอนสามีนั่นแหละ สรุปว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ารู้ได้แต่อรรถรส คือแทงตลอดอริยสัจจริงแต่ว่าไม่สามารถมาบัญญัติได้มาบัญญัติ เป็นขันธปัญญัติอายตนะปัญญัติธาตุปัญญัติสัจจปัญญัติอินทรียปัญญัติเป็นต้นนะปุคคลปัญญัติ คือการที่จะมาแยกเป็นขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทสติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์ เป็นพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมนี่ไม่ใช่วิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มีอสาธารณญาณหก เนี่ยนะไม่มีอาสาธารณญาณหกไม่มีทศพลญาณสิบที่จะมา มามีอำนาจอย่างนี้ไม่มีเวสารัชญาณสี่แบบพระพุทธเจ้าเมื่อไม่มีอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านจะทำได้ยังไงเนี่ยนะ ก็บางอย่างนี่ก็น่าจะทำได้ใช่ไหมแต่มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าการบรรลุธรรมย่อมมีแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นเหมือนความฝันที่คนใบ้ฝัน อันนั้นคนใบ้นี่ฝันโอ้ยเห็นเรื่องดีเหลือเกินอยากจะเล่าแต่ก็เล่าว่าไง หรือเหมือนกับรสแห่งกับข้าวที่นายพรานป่าได้ลิ้มในเมืองฉะนั้น ก็บอกว่าไม่ต้องนายพรานป่าหรอกมาเนี่ยเขาบอกว่าเออท่านไปอินเดียอาหารอินเดียเป็นยังไง จบเลยนะเล่าไม่ถูกก็มันมีเครื่องเทศว่าเครื่องเทศเหมือนบ้านเราไหม กลิ่นไม่เห็นเหมือนกันสักอันเนี่ยนะไม่รู้จะไปเล่าเปรียบกับอะไรดีเหมือนกันนะ ฉันเองกันแล้วกัน อันนี้ก็ นี่ขนาดไม่ได้ใบไม่ได้อะไรเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ถึงกับชาวป่ามากนะ ขนาดนั้นก็ยังไม่รู้จะเอามาเล่าว่ายังไงเครื่องเทศมีอะไรบ้าง